สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer กันอีกแล้วนะคะทุกคน เย้ สำหรับในวันนี้เราก็กลับกันมากับรายการรีวิวไปเรื่อยกันอีกแล้วนะคะทุกคนในวันนี้บุ๋มก็มีไมโครโฟนจากทาง Maono มาทำการรีวิวทุกคนดูกันอีกแล้วนะคะแต่รุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่น Maono PD400X ค่ะทุกคนซึ่งตัวนี้นะคะก็ถือว่าเป็นตัวท็อปสุดของ Maono เลยก็ว่าได้นะซึ่งราคาก็จะสูงกว่าตัวที่แล้วที่บุ๋มเคยรีวิวไปสักนิดนึงนะคะทุกคนแต่ว่าตัวนี้เนี่ยสิ่งที่ได้มาเนี่ยถือว่าคุ้มค่าอย่างแน่นอนนะคะทุกคนแต่ว่าตัวนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะได้มาเนี่ยถือว่าคุ้มค่าอย่างแน่นอนค่ะเพราะอะไรเพราะว่าตัวนี้เป็นไมค์แบบ USB ได้ด้วยแล้วก็แบบต่อ XLR ได้ด้วยนะคะนอกจากนั้นนะคะยังเป็นไมค์ dynamic ที่เหมาะสำหรับการทำ PodCast stream เกมมากๆเลยนะคะทุกคนโอเคก่อนที่เราจะไปดูการรีวิวต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูการแกะกล่องกันหน่อยดีกว่าค่ะว่าข้างในเนี่ยเขาให้อะไรกันมาบ้าง เป็นไงกันบ้างคะทุกคนเมื่อกี้แล้วก็ไปดูการแกะกล่องกันมาเป็นที่เรียบร้อยนะคะก็จะเห็นได้ว่าไมค์ตัวนี้นะคะเขาจะให้ตัวที่เป็นขาตั้งเหล็กมาเลยนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าน้ำหนักมันเยอะมากมันหนักนะคะทุกคนหนักกว่าที่บุ๋มคิดเยอะเพราะว่าวัสดุของเขาเนี่ยเป็นโลหะนั่นเองนะคะให้ทุกคนฟังเสียง แบบแน่นปักอะทุกคน <laughs> คือแบบหายห่วงได้เลยค่ะว่าแบบว่าความแข็งแรงเนี่ยคือตกเนี่ยก็ยังตกใส่เท้าก็เจ็บนะคะทุกคนบุ๋มบอกเลยเพราะว่ามันเป็นเหล็กทั้งหมดเลยนะคะและนอกจากนั้นเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาของน้องเขานะคะทุกคนก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะคะซึ่งตัวนี้นะคะอย่างที่บอกเป็นไมค์ dynamic ที่รับเสียงแบบ cardioid นะคะนั่นก็คือเป็นการรับเสียงแบบทิศทางเดียวนะคะตรงรับเสียงก็จะอยู่ตรงนี้นะคะข้างบนเวลาเราพูดเนี่ยแนะนำว่าให้หันประมาณนี้นะคะแล้วก็ ให้พูดตรงแบบนี้นะคะทุกคนมันก็จะได้แบบเสียงเข้าตรงๆนั่นเองโอเค และนอกจากนั้นมาดูฟีเจอร์ที่อยู่บนไมค์กันเลยดีกว่า ก็จะมีตัว knob นะคะที่เขาเรียกว่า 3 in 1 digital knob นะคะ เพราะว่าอะไรเพราะตรงนี้เราสามารถปรับมอนิเตอร์ไมค์แล้วก็หูฟัง แล้วก็ mix monitor ก็คือแบบปรับทั้งไมค์แล้วก็หูฟังพร้อมกันได้อีกนะคะ ให้ดูเนี่ยตรงนี้เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเสียบไฟในบุ๋มทดสอบให้ทุกคนดู แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะมีที่กดเปิดปิดไมค์นะคะทุกคนเป็นแบบระบบสัมผัสนั่นเองอ่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นด้านล่างนะคะทุกคน ก็จะมีพอร์ตการเชื่อมต่อเป็น USB Type C นะคะ แล้วก็จะมีเป็น XLR นั่นเองนะ และนอกจากนั้นนะคะยังสามารถเสียบหูฟัง แล้วก็ปรับโหมดต่างๆ ได้ที่ข้างล่างเลย โดยไม่ต้องผ่านโปรแกรมก็ได้นะคะ ตัวนี้คือแบบฟีเจอร์เขาอัดแน่นมากๆนะคะ โอเค แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะลืมพูดไปไม่ได้นะคะ ก็คือไมค์ตัวนี้รับเสียงตั้งแต่ 20 ไปจนถึง 20 กิโลเฮิรตซ์กันเลยทีเดียวนะคะ และนอกจากนั้นนะคะยังมีความถี่อยู่ที่ 24 บิตนะคะ หรือว่า 48 กิโลเฮิรตซ์นั่นเองนะคะทุกคน ก็เป็นไมค์ที่แบบว่ารับเสียงได้ค่อนข้างที่จะความถี่สูงอยู่เหมือนกันนะคะทุกคน แล้วก็แบบมาคุณภาพขนาดนี้ทุกคนต้องไปลองฟังนะคะว่าเสียงเป็นยังไง เดี๋ยวบุ๋มขอเสียบไฟเลยดีกว่านะคะทุกคน และตอนนี้นะคะบุ๋มก็เสียบไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการมอนิเตอร์ตรงนี้กันหน่อย นี่นะคะ พอเราเสียบไมค์เป็นที่เรียบร้อย ทุกคนจะสังเกตว่ามันจะมีไฟกระพริบใช่ไหมคะ นี่คือเราไม่ได้ปรับอะไรนะ มันเป็นเพียงแค่การแบบกระพริบเพื่อบอกว่าระดับเสียงของเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่อ่ะบุ๋มจะลองพูดใกล้ๆ ฮัลโหล test 1 2 3 4 ฮัลโหล test ทุกคนเห็นไหมคะ มันจะมีไฟกระพริบตอนที่บุ๋มพูดใช่ไหมคะ โอเค และนอกจากนั้นเดี๋ยวเรามาลองมอนิเตอร์กันก็คือ เราจะกด knob ลงไปหนึ่งทีค่ะ พอกดลงไปปุ๊บ ตอนนี้ไฟที่ตรงรูปไมค์ติดก็คือเราสามารถปรับเสียงไมค์นะคะ ทุกคนขึ้นลงได้เลย ซึ่งตอนนี้นะคะก็น่าจะสุดแล้วนะนี่ประมาณนี้ไฟเต็ม อันนี้นะคะก็จะเป็นหูฟังนะคะเราก็สามารถปรับได้เหมือนกันค่ะ สามารถปรับขึ้นปรับลงได้ ตามความถนัดเลยนะคะว่าแบบเอ้ยชอบเสียงดังเสียงเบานะคะ ก็สามารถปรับได้หมดเลยนะคะ โอเค แล้วต่อไปกดอีกทีนึง นี่ ถ้าขึ้น2ไฟแบบนี้ก็คือสามารถปรับได้พร้อมๆกันเลยนะคะ อย่างเช่นแบบเราปรับขึ้น หูฟังเราก็จะดังขึ้น เสียงไมค์เราก็จะดังขึ้น หรือว่าปรับลงนะคะ ก็จะลดลงพร้อมๆกันนั่นเองนะ โอเคก็แล้วแต่ความชอบนะคะว่าอยากปรับแบบไหน พอมันสุดอันนี้จะเป็นไฟสีม่วงนะคะทุกคนโอเคก็ประมาณนี้นะคะสำหรับวิธีการปรับต่อไป เรามาดูข้างล่างกันหน่อยดีกว่านะคะทุกคนนี่สิ่งที่บุ๋มอยากจะ present เนี่ยอยู่ที่ด้านล่างตรงนี้นะคะ ซึ่งก็จะมีโหมดต่างๆ ให้เราสามารถปรับได้ทั้งหมด 4 โหมดด้วยกันนะคะทุกคน อันนี้โหมดแรกนะคะก็จะเป็นโหมด flat ธรรมดาทั่วๆไป โหมดต่อไปนะคะ โหมดนี้นะคะก็จะเป็นโหมด High Pass Filter นะคะ แล้วก็อีกโหมดนึงตึ๊บนี่ อันนี้ก็จะเป็นโหมด Presence Boost นะคะ ถ้าหากเรากดอีกทีนึงนะคะปึ๊บมันจะติดขึ้นมา 2 โหมดก็คือจะเป็นโหมด High Pass Filter ผสมกับโหมด Presence Boost นั่นเองค่ะ ก็จะประมาณนี้เลยสำหรับการปรับโหมดข้างล่างนะคะทุกคน เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงเจ้าตัวไมโครโฟนตัวนี้กันดีกว่าค่ะทุกคนว่า เสียงที่ออกมาเนี่ยจะเป็นยังไง โอเคค่ะทุกคนและนี่ก็เป็นเสียงจากไมค์ Maono PD400X แบบที่ยังไม่ได้ปรับแต่งใดๆทั้งสิ้นนะคะทุกคนก็คือบุ๋มเสียบปุ๊บแล้วก็มาทำการอัดคลิปเลยนะคะทุกคน Hello Test 1 2 3 4 นี่คือยังไม่ได้ปรับเลยนะคะ แล้วก็ยังไม่ได้ใส่ฟองน้ำนะคะ โอเคค่ะต่อไปนะคะ บุ๋มจะให้ทุกคนฟังเสียงนะคะว่าถ้าหากเราตั้งไมค์ไว้ที่ข้างหน้าคอมแล้วก็ใกล้ๆกับคีย์บอร์ดนะคะว่าเสียงมันจะเข้ามากแค่ไหน นี่ก็เป็นเสียงที่อยู่หลังไมค์นะคะทุกคนเช่นบุ๋มแบบเล่นแบบเกมไปด้วยนะคะ แล้วก็กดปุ่มพวก WASD นะคะ เสียงที่มันเข้าเนี่ยก็จะประมาณนี้เลย ประมาณนี้เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราเข้าไปดูกันที่ Maono Link กันหน่อยดีกว่าว่าสามารถปรับแต่งไมค์ตรงนี้ได้ยังไงกันบ้าง อันนี้คือบุ๋มอยู่ในโหมดปกติด้วยนะ ปรับเป็นเสียงในโหมด Flat นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากโหมด Standard กันก่อนนะคะทุกคน นี่ก็จะเป็นระดับเสียงของเราก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ทุกคนบุ๋มไม่ได้เปิดเต็มนะ แต่ถ้าบุ๋มเพิ่มขึ้นมาให้มันเต็มสักหน่อย อ่ะ อันนี้ก็คือเต็มที่แล้วนะคะ ทุกคนก็คือเต็มแบบเต็มจริงๆนะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปลองที่โทนกันก่อนแล้วกันนะคะโทนตอนนี้เนี่ยโทนของเราก็คือจะเป็นโทน deep นะคะทุกคน Hello Test 1 2 3 4สวัสดีค่ะ และระยะห่างจากไมค์ตัวนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ1นิ้วนะคะทุกคน <laughs> บุ๋มจะวัดยังไงดีวะเนี่ย ประมาณ 1 นิ้วกลางค่ะทุกคนประมาณ 1 นิ้วกลางนิ้วชี้ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปบุ๋มจะลองในโทน natural นะคะจะเป็นยังไง 1 2 3 และเสียงที่ทุกคนได้ยินในตอนนี้นะคะ ก็เป็นโทน natural Hello Test 1 2 3 4 สวัสดีค่ะ เสียงเป็นยังไงบ้าง ต่อไปนะคะก็จะเป็นโทน bright ค่ะ และนี่ก็เป็นเสียงในโทน bright นะคะทุกคน Hello Test 1 2 3 4 เสียงเป็นยังไงบ้าง อยู่ในระยะที่อยู่ใกล้นะคะ นี่เลยประมาณตามรูปนี้เลยนะ บุ๋มอยู่ห่างแค่ประมาณนี้เองนะคะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นโทน Legacy ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันในโทน Legacy นะคะ ทุกคนพูดในระดับเดิม ระดับเสียงประมาณเท่าๆเดิมนะคะ เสียงเป็นยังไงกันบ้าง Hello Test 1 2 3 4 อ่ะ ต่อไปนะคะ บุ๋มจะกลับไปที่โทนเดิมนะคะ ที่มันปรับมาให้ตั้งแต่ตั้งต้นเนาะ เดี๋ยวเราจะไปลอง ใช้นี่นะคะ ทุกคนเป็นความห่างตรงนี้บุ๋มอยู่ใกล้ไมค์นะคะ ก็จะเสียงประมาณนี้ และถ้าบุ๋มลองปรับไปที่ medium ก็คือห่างออกมานิดนึง อันนี้คือเราอยู่ในระยะเดิมนะคะ Hello Test 1 2 3 4 แล้วถ้าบุ๋มอยู่ในระยะเดิมแล้วไปที่โหมด far ล่ะ Hello Test 1 2 3 4 เสียงเป็นไงบ้างคะทุกคน อ่ะ ต่อไปบุ๋มต้องขยับตามความห่าง อ่ะ นี่ก็คือห่างออกมาประมาณเท่าๆกับรูปเลยนะคะ ทุกคนประมาณ 11-30 เซนประมาณนี้นะคะ ต่อไปก็ far อันนี้ก็คือห่างออกมาอีกนิดนึงนะคะ ไม่ได้อยู่ใกล้ไมค์เลย แต่ว่าความห่างที่บุ๋มปรับเป็น far นะคะ มันก็จะเป็นประมาณนี้ คิดว่าเสียงก็น่าจะอยู่ที่ระดับเท่าๆเดิม เหมือนมันช่วยขยายความดังอะไรประมาณนั้นนะคะ ทุกคนอ่ะ กลับไปที่โหมดเดิมจะได้พูดแบบถนัดกันสักหน่อย ต่อไปเราไปดูกันที่โหมด Advanced กันบ้างดีกว่าค่ะทุกคน ซึ่งใน Advanced นะคะ สิ่งที่เราจะปรับได้แน่นอนเป็น EQ ค่ะทุกคน ก็อย่างที่บอกนะคะ นอกจากเราจะปรับที่ตรงไมค์แล้วเนี่ย ตัวนี้ยังสามารถปรับในโปรแกรมได้ด้วย เดี๋ยวเรามาลองปรับ EQ กันดีกว่า ตอนนี้ผมอยู่ที่ EQ แบบ flat นั่นเองนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนกันเลย และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันใน EQ High Pass Filter นะคะทุกคน Hello Test 1 2 3 4 Hello Test 1 2 3 4 และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ใน Presence Boost นะคะทุกคน เสียงเป็นยังไงบ้าง Hello Test 1 2 3 4 Hello Test 1 2 3 4 และสุดท้ายนะคะ High Pass Filter and Presence Boost นั่นเองค่ะ Hello Test 1 2 3 4 Hello Test 1 2 3 4 โอเค เดี๋ยวกลับมาที่ flat เหมือนเดิมนะคะทุกคน และสิ่งที่บุ๋มอยากจะลองในตอนนี้ที่สุดก็คือ บุ๋มจะลองใส่ฟองน้ำนะคะ แต่ก่อนอื่นบุ๋มจะให้ทุกคนฟังเสียงพวกลมก่อนนะคะว่ามันจะต่างกันหรือเปล่า เดี๋ยวบุ๋มจะลองพูดคำที่มันเป็นพอพานเยอะๆนะคะทุกคนแบบเพอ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 อันนี้เป็นแบบเหมือนพอพานแล้วมันแบบมีความลมออกมาด้วยนะคะ แบบยังไม่ได้ใส่ฟองน้ำนะ ต่อไปบุ๋มจะเอาฟองน้ำเข้าไปครอบนะคะอ๋อแล้วก็บุ๋มจะให้ทุกคนฟังเสียง noise รอบๆด้วยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงโอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคนต่อไปเราจะลองใส่ฟองน้ำแล้วก็ทดสอบเหมือนเมื่อกี้อีกทีหนึ่งโอเคค่ะ และตอนนี้บุ๋มก็ใส่ฟองน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะทุกคน เสียงเป็นยังไงบ้าง Hello Test 1 2 3 4 Hello Test นี่ก็จะเป็นเสียงที่แบบใส่ฟองน้ำนะคะ เดี๋ยวลองพูดพวกพอพานอีกสักทีหนึ่งเพอเพอเพอเฟอเฟอเฟออ่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ต่อไปบุ๋มก็จะลองเงียบให้ทุกคนฟังเสียง noise กันบ้างดีกว่า 1 2 3โอเค ก็จะประมาณนี้เลยนะคะทุกคนสำหรับการทดสอบของเราในวันนี้
โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้บุ๋มก็อยู่ในโทรศัพท์ iPhone นะคะ บุ๋มอยากลองทดสอบไมค์ตัวนี้กับ iPad ดูนะคะว่าเสียงมันจะเป็นยังไง โอเค มาเรามาลองกันเลย
โอเคค่ะทุกคน และเสียงที่ทุกคนได้ยินในตอนนี้นะคะ ก็มาจากไมค์ Maono PD400X นะคะ ที่ต่อกับ iPad นั่นเองนะคะทุกคน เสียงเป็นยังไงบ้าง Hello Test 1 2 3 4 Hello Test 1 2 3 4 อ่ะ บุ๋มจะลองเงียบดูนะคะ ว่าเสียงน้อยเสียงแบบบรรยากาศรอบข้างเนี่ยมันจะเป็นยังไง
ก็จะประมาณนี้เลยนะคะทุกคนและนี่ก็เป็นแบบทดสอบแบบไม่ได้ใส่ฟองน้ำด้วยนะคะเสียงดีไหมคะทุกคนบุ๋มมองว่าถ้าหากใครอยากลองทำ PodCast ในมือถือหรือว่าแบบทำ TikTok ไลฟ์สดต่างๆ cast เกมนะคะผ่านมือถือผ่าน iPad ต่างๆเนี่ยบุ๋มว่าทำได้นะคะใช้ไมค์ตัวนี้ก็คือเสียงดีแบบเหมือนอัดในคอมเลยค่ะทุกคนเฮ้ยมันจะเกินปุยมุ้ย
ก็เป็นไงบ้างคะทุกคนสำหรับตัวไมโครโฟน Maono PD400X ตัวนี้ ทุกคนคิดว่าเสียงตัวนี้ดีหรือเปล่าคะถ้าหากดีหรือว่าไม่ดียังไงเนี่ยสามารถคอมเมนต์กันมาได้นะคะทุกคนก็ตัวนี้บุ๋มว่าค่อนข้างที่จะคุ้มค่าคุ้มราคาที่เราจ่ายไปแบบจ่ายทีเดียวจบอะไรอย่างเงี้ยอยากจะเอาไปใช้กับพวกมิกเซอร์ก็ได้ หรือจะเอามาใช้กับพวกiPad นะคะหรือว่าโทรศัพท์ที่เป็น USB Type C ก็ได้หมดเลยเช่นเดียวกันนะคะทุกคนถือว่าเป็นตัวคุ้มค่าคุ้มราคาตัวหนึ่งกันเลยทีเดียวอ๋อแล้วก็บุ๋มลืมกดปิดไมค์ให้ทุกคนดูนะคะมันจะขึ้นสียังไงเนาะ ปึ๊บถ้าเรากดปิดไมค์นะคะมันจะขึ้นสีแดงแบบนี้นะคะทุกคนเห็นไหมเป็นระบบสัมผัสด้วยทุกคนคือแบบ ชอบมากนะคะโอเคก็จะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับเจ้าตัวไมค์ตัวนี้เนาะก็ถ้าหากใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมจะกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้บุ๋มก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย